บีบอสบอกว่าจ้าเอเอากิ้งแล้วใช่ไหมแสงเขียวมาแบบนี้จับได้เลยเอ้ยแล้ววิ่งกลับทางนี้กลับทางนี้ซูก้ามาย่ำเข้าหน้าสกายฟอร์ไปแล้วครับแล้วคนละโปก็วางแต่อ้าว
เห็นด้วย โอ้ แต่ขากลับ เอ้า จังหวะนี้ผมสวน
อ้าวสวนมาแล้วหายไปด้วยครับเด็กน้อยคนนั้นชะง่อยเหงาแล้วมี
ที่ก็เกิด
triple kill ไปแล้วแล้วกดแข็งอยู่นี่บีบอสรอจุ่มไปอีกแล้วเป็น quad kill ตรงกลางเกซิล่าไปเล่นกับแอดอยู่แล้วบินมาบีบอสบอกถวายดิแบบนี้ไปให้สุดแล้วยังไงจะได้หรือเปล่าใครได้กดล็อกชิงมาแล้วยังไม่ตายบีบอสบอกทุบขอได้ไหมตัวนี้แล้วเอสแบบนี้เป็น
เฮ้ย อาเป้
mega ด้วยครับ pentakill mega kill ของบีบอสครับแล้วข้างบนมี
มีแค่
creep แบบนี้มีโอกาสจบได้ครับตีน้อยจะเกิดติด slow อยู่ ทุ่มกูตัวบีบอสกลางเบ่งบินกระโดดใส่แล้วไปเป็นเอ้
รอแล้ว โอ
สซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วตรงนี้วาร์ปลงปิดเกม
มาซื้อ vision ครับจะมาดูวิสัยการมองเห็นตรงนี้เดอะบีดูเลือดมาครับแล้วดูครับเข้าไปกลางวงอย่างนี้เกซิล่าเข้าไปขั้นจังหวะให้ก่อนครับแล้วเข้าไปเหยียบสามตัวจังหวะ เอ อี damage แรงอยู่เหมือนกันแต่เก็บกอสเซเยอร์ไปแล้วเรียบร้อยครับเฟกเพย์โดนจรวดสวนไปจากจันเบสแต่ตรงนี้มันจะเข้าไปเกาต่อครับฟอร์ดไปใส่เข้าไปแต่ระยะดูจากตัวนี้จะเหมือนจะเข้าต่อเอาสุดไม่เอาทรงครับใส่เข้ามาแล้วยัดใส่จันเบสไปมีของของแข็งก็จริงครับแต่ว่าก็ตายอยู่ดีครับมีตัวของช้างเข้ามารับต่อแบบ
เอา โหดมาแล้ว
quad kill
สุดสุดไปเลยการเข้า team fight ของ บี อี สวยกับซิตี้ครับเราจะตัดไฟเปอร์ได้ครับเอาไฟเปอร์กันมาอีกหนึ่งคนจะเป็นยังไง mega มาอีกไหม
โอ้ จะไปไหนล่ะ อ่าจะไปไหนล่ะขอซะหน่อยปะล่ะโอ้ไปเปิดบอกไม่ไม่ไม่ตีกันไปก่อนรับสามมารับมารับมาสุดๆรับมาสุดๆแล้วครับแต่ว่ามันยืนไม่ไหวอยู่แล้วครับและชัดเจนเลยครับว่า pentakill ของไฮยาเตะช้าครับมาอีกครั้ง
เอาอีกไหม ชาร์จ pentakill ครับ
สโลใส่หนึ่งทีและปาดหนึ่งครั้ง และกดสเก็ตกาวมีแข่งเบสเรตออฟเซมชันครับและนี่ครับเป็นด้วงก็ล่วงได้ครับและมาร์กี้ก่อนตายเก็บจัสเบสไปด้วยครับ
เราด้านหลังมาปิดครับคิสเซ
และตอนนี้ทางหลังมาคิมเซนเตกระโดดมารอจังหวะผลักด้วยเฮอริเคนบอลแล้วดึงมาโอ้โหโคตรสวยเมื่อกี้เสิร์ฟเรียกว่าเซตเสิร์ฟครับมาร์กี้ครับอเมเป็นคิมเซนเตเฮ้ยเฮ้ยได้ไหมเพชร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 และคิวได้ด้วยครับอามอนพีโอ
มีกระฉีก จะเอาห้าคิวอะ โอ้ให้อ่ะ ให้เพื่อน้นะ
อย่างสวยเลยเมื่อกี้รอชัดๆเลยว่าขอเถอะ
บีมาตรงนี้แต่คิวคิวยึดพุ่ม L ไปแล้วนะครับบีบอสเอาลูกกิ้งใส่สวนมาบีบอสผลักม็อบไปตรงนี้จะหลบยังไงซึมสวนมาแล้วด้านหลังครับเสียบสวนไปครับสำหรับทางด้านของน้องแบงค์แล้วพยายามจะ knock up ให้แต่ว่าไม่ได้เกซิล่าเบรกขวาอยู่คนเดียวครับแต่ล้มไปแล้วสองครับเป็น double kill ของน้องแบงค์แล้วตามต่อไปที่ชาร์กแบบนี้สยองแน่นอนครับไปสุดเป็น triple kill ของแบงค์แล้วไล่ต่อมาตัวที่สี่เฟกเพลย์แบบนี้เป็น quad kill ของแบงค์ครับ สิบ
อมกิ้งใส่ยัดแบบนี้เอาตรงกลางเลยครับ
เอ้ยโดนด้วยโอ้เสิร์ฟมาที่ทางด้านเกซิล่าไปต่อแบบนี้ครับจะ ace หรือเปล่าแล้วเป็น
จะจบเลย จบเลยฮะ
ace แบบนี้ครับแล้วจริงเลยแล้วมีรถอยู่หนึ่งคันครับเรียบร้อยตีเสมอเป็นสองต่อสอง pentakill ของน้องแบงค์อีกครั้งหนึ่งด้วยฮะ
ไม่รู้จะไปสู้ยังไงอุ้ยเอ้า
อ้าวดึงมาเอาไอ้ตัวนี้แหละ
โอ้หายเลย
โอ้ไม่ต้องเล่นเกมและโดดเข้ามาตัวของเฟิร์สวันแต่ว่าเดินถอยมาด้วยจังหวะกดใช้ทอร์นาโดแบบสวยๆแต่เป็นสวยแบบนักขะโอ้โหไม่ไหวครับตรงนี้ตายตกลงไปแล้วเหลือแค่ทางฝั่งแอดที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่แล้วไม่สนใจมายืนหน้าขาบ่อหมูหวานหมูหวานยังยืนแรกแล้วเอาจนได้ไปอีกแล้ววันนี้สอง mega kill
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย